สวัสดีครับวันนี้เทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งร้านในเมนูเด็ดในเขตเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านอาชีพแม่กล้วยแขกเตาฟืนแม่จำเนียรครับซึ่งร้านนี้อยู่ที่บริเวณเส้นโพพยาท่าเรือครับอยู่ติดกับธนาคารธกสวิเศษชัยชาญปากทางเข้าวัดราชสกุณาครับวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมมาพบกับความอร่อยในเมนูของเทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับ วันนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าเตาครับ ของกล้วยแขกเตาฟืนครับ อีกหนึ่งความอร่อยครับสี่สิบปีที่เป็นที่รู้จักในวิเศษชัยชาญครับเดี๋ยวเรามาชิมขนมกล้วยแขกกันนะครับนี่ครับนี่คือกล้วยแขกของแม่จำเนียรนะครับซึ่งเราจะเห็น กล้วยแขกนะครับที่มีความโดดเด่นเฉพาะนะครับโดยเฉพาะรสชาตินะครับ เสียง กรอบนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ รสชาติยังเป็นเอกลักษณ์ครับสี่สิบปียังคงความดั้งเดิมอยู่นะครับปัจจุบันนะครับแม่จำเนียรยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วยังส่งต่อในรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับร้านแม่จำเนียรยังมีอาหารตามสั่งโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มจืดนะครับ ท่านใดที่อยากจะ ชิมอาหารหรือต้องการอาหารกลางวัน นะครับ ในช่วงสบายๆอย่างนี้นะครับก็เรียนเชิญที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าในร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรมีเมนูอะไรบ้างครับ ครับและช่วงนี้เรามาอยู่อีกมุมหนึ่งของร้านอาชีพแม่นะครับกล้วยแขกแม่จำเนียรวันนี้เรามาอยู่ตรงที่ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชายแม่จำเนียรครับซึ่งร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเมนูเด็ดโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวครับ และเมนูอื่นๆเรามีอะไรบ้างวันนี้เราอยู่กับลูกชายแม่จำเนียรครับเดี๋ยวเรามาสอบถาม ในรายละเอียดของอาหารในวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียร
ครับ
ขึ้นชื่อมากนะครับอยากจะถามว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างครับ
เมนูแนะนำคือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับสูตรโบราณแล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก ที่เด็ดๆทางร้าน
ครับผมแล้วก็เปิดปิดมีเวลาเปิดปิดกี่โมงครับ
ครับ เปิดปิด สองโมงเช้าครับขายได้ครับบ่ายช่วงปิดก็ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่ง ปิดร้านครับ
และเรายังมีวันหยุดใช่ไหม
ใช่ครับวันพฤหัสครับ
เราเปิดปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดปิดคือ ก็ขายทุกจันทร์ถึงศุกร์นะอยู่เสาร์อาทิตย์
ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวแม่จำเนียรนะครับ พร้อมด้วยกล้วยแขกเตาฟืนนะครับ ซึ่งเป็นรสเด็ด สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็รับรอง รับประกันความอร่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะเวียนมาที่ได้นะครับ ที่ร้านกล้วยแขกแม่จำเนียรครับ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับ ที่บริเวณเพจของเทศบาลได้เลยครับ ครับสำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่กับ อี พี หน้าครับ เทศบาลพาเที่ยวครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ